วันนี้เราไปดูขับเคลื่อนสี่ล้อโฟร์วิลอีซูซุโฉม สองพันยี่สิบสี่ ตัวใหม่เลยครับ ผมสมหมายจีสูงเทพเซลสาขาศรีนครินทร์เราก็มีรถโฉมใหม่ตัวล่าสุดเลย คันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้ ด้านนอกก็ตกแต่งด้วยภายนอกก็จะมีคิ้วล้อนะ คิ้วล้อลายใหม่เลยเป็นแบบนี้นะครับ ล่าสุดเลย มากับแม็กโตโยนะนะครับ เป็นงาน เอ็ม เค เป็นแม็กนะครับลายนี้เลย แล้วก็ลายล้อลายนี้จะเป็นลายเอาไว้ออฟโรดนะ เอาไว้ลุยทางวิบากนะครับ จะตะกุยขึ้นทางชันได้ดีนะลายนี้นะครับ นี่ลายนี้สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เป็นยางโตโย ขนาดยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะนะครับ ระบบเบรกก็จะเป็นหน้าดิสเบรกด้านหลังดัมเบรกนะนะครับด้านหลังจะเป็นดัมเบรกแล้วก็ด้านข้างก็จะมีชุดสติ๊กเกอร์นะ Unlock your potential นะนะครับ แต่งให้สวยงามนะครับ รถคันนี้เป็นรถดีมอนนะ ลูกค้าก็บางท่านก็เคยมาสัมผัสแล้วนะ ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ดีมากๆเลยครับเคลื่อนสี่ล้อนะโฟร์วิลนะ เดี๋ยวเราค่อยๆดูรายละเอียดทั้งภายในและภายนอก และระบบต่างๆ แต่คันนี้เป็นตัวสุดยอดของ Isuzu เลยนะ ตัวท็อปเลยนะครับ ตัวท็อปแล้วก็ระบบออปชั่นจัดเต็มเลยนะ มีระบบช่วยในเรื่องการขับขี่ถึง สิบสอง ระบบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ดูภายนอก ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบนี้เลยนะครับ bi-beam แอล อี ดี นะ มาพร้อมไฟ daylight ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟใหญ่ด้วยนะ สามารถปรับระดับสูงต่ำตามระดับน้ำหนักบรรทุกได้เลย นี่ตัวนี้เป็นตัวโฟร์วิลขับเคลื่อนสี่ล้อ เครื่อง สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกจะเป็นทรงนี้มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ กรอบไฟตัดหมอกจะเป็นแบบนี้เลย สวยงามแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องให้อากาศไหลผ่านนะ ลดแรงเสียดทาน ช่วยเป็นเรื่องการอ่าอีซูซุนี้ออกแบบนี่คำนึงถึงการลดแรงเสียดทานนะ เน้นเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นรังผึ้งแบบนี้นะ ช่วยในเรื่องการระบายอากาศให้ดีขึ้นนะ ตัวนี้ มาพร้อมกับเส้นสายนะ ตกแต่งด้วยนะอ่า เส้นสายสีเทาตัวนี้ตัดผ่านตัวโลโก้อีซูซุสีเงิน อ่า สวยงามแบบนี้เลย ลูกค้าวันนี้ก็จะมาดูกันว่ารายละเอียดตัวสี่ประตูตัวสูง V-Cross เครื่อง สามพัน ของ Isuzu เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะ ล่าสุดเลย มีให้เลือกถึงห้าสีเลยนะ มีสีขาวมุก สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีเทา แล้วก็สีส้ม อ่า สีนี้เป็นสีดุสะดุดตามากเลยนะ ใครมอง ใครหันมามองนี่เจอแล้วก็สะดุดตานะครับ เป็นสีพิเศษ สีส้มนะ ตัวนี้ นี่ด้านหน้านะครับ ฝากระโปรง ตัวนี้ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะ เวลาฝนตกนี่ปัดตั้งอัตโนมัติได้เลยนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ built-in นะเป็น two-tone ด้วยนะสวยงาม ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วต้องมี blind spot ด้วยนะ เวลามีรถอยู่ด้านข้างนี่เขาจะมีแจ้งเตือนที่กระจกนะครับด้านข้างตรงนี้บริเวณนี้เป็นสีส้มนะ ช่วยเรื่องความปลอดภัยถ้าเกิดมีไฟติดสีส้มมาแสดงรถอยู่มีอยู่ด้านข้างนะครับต้องระวังอย่าเปลี่ยนเลนนะครับตัวนี้ มีระบบแจ้งเตือนให้ นี่กุญแจเป็นแบบ keyless ด้วยนะ สามารถสตาร์ทนอกรถได้ด้วย แล้วก็มีสัญญาณการขโมยนะครับให้ มีอ่าคานเหล็กนิรภัยด้วยนะ มีมีอะไรมากระแทกด้านข้างนี่สามารถลดแรงกระแทกได้นะครับช่วยเรื่องความปลอดภัย ส่วนบันไดข้างก็จะเป็น two-tone แบบนี้นะ นี่ขึ้นลงสะดวกสบายนะเป็น two-tone ตรงนี้จะมีเส้นสายด้วยนะครับ ตัดกับสีเทาด้านล่างนะสวยงามแบบนี้เลย แล้วก็มีราวหลังคานะครับ นี่รับน้ำหนักได้ถึง ร้อยกิโลกรัมเลยนะนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วตัวถาดหลังคานี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครใส่แล้วเพราะว่าบางทีตามห้างเนี่ยเขา save ความสูงนะ บางทีเราเผลอไปเข้าห้างเนี่ยมันสามารถจะเป็นอันตรายหลังคาได้นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใส่แต่ว่าใส่ rack หลังคาก็ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามตัวนี้นะ อ่าเส้นสายจากด้านหน้าสู่ด้านท้ายนะสวยงามแบบนี้เลย ถังน้ำมันเจ็ดสิบหกลิตรนะโฟวินนะครับ มือจับตัวรถเป็นสีเทานะ สีเทาแบบนี้เลยแล้วก็มีอ่าตัว blind spot ขึ้นมานะครับ spot bar เพิ่มขึ้นมา อ่าเดิมจะเป็นเรียบๆนะตัวนี้มีมีหยัก อ่าอันนี้เลยสวยงามแบบนี้แล้วก็มีสติ๊กเกอร์สี่คูณสี่นะ แล้วก็จะมี นี่ คิ้วล้อด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ คิ้วล้อนี่จะติดมาจากโรงงานเลยนะ ถ้าเราไปติดเองเนี่ยไปดูใกล้ๆแล้ว มันไม่เนียนเหมือนจากโรงงานนะโรงงานนี่เขาจะมีกรรมวิธีการติดที่ ตั้งนี่ที่แบบละเอียดมากฝีมือมากเลยนะครับสวยโดดเด่น นะครับแล้วก็เป็นสีดำด้านนะไม่ได้เงาเงานะตัวนี้ ตัดกับตัวรถสีส้มสวยงามมากเลย ส่วนไฟท้ายก็จะเป็นแบบเส้นนะ อ่าเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟทับทิมด้านล่าง อ่ากันชนท้ายสอง step แบบนี้เลยนะครับฝาท้าย มีสันขึ้นมา นี่กระบะ liner นี่มีติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะสวยงามแบบนี้เลยแล้วก็ตรงนี้จะมีสัน สันตัวนี้จะกว้างกว่าตัวเดิมนะ เวลาวางของวางแก้วน้ำไปเที่ยวนี่สบายเลยนะครับ แล้วก็มีกล้องสองหลัง แบบ built-in นะสีเทานะมือเปิดฝาท้ายนะ ตัวนี้ ตัวนี้เกรด M เลยนะ V-Cross เครื่อง สามพัน เกรด M เกียร์ออโต้นะ ถ้าเป็นเกรด M จะต้องเป็นเกียร์ออโต้อย่างเดียวเลยนะนะครับและมีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยแบบนี้นะครับสี่จุด ด้านหน้าสี่จุดนะครับเซ็นเซอร์รอบคันเลย นี่สวยงามแบบนี้ อ่าด้านหลังก็จะมีไล่ฟาดด้านหลังมีไฟเบรกตรงที่สามนะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ V-Cross นะ เครื่อง สามพัน ส่วนแหนบอยู่บนเพลานะ นี่เป็นแหนบสามแผ่นนะครับ อ่า ให้ความแข็งแรงทนทานนะ ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกแบบนี้เลย หลายล้อหลายล้อหลายนี้เวลาติดตั้งกับตัวรถนี่สวยงามแบบนี้เลยนะ นี่ด้านข้างจะมี อ่าคำว่า V-Cross ด้วยนะครับ โลโก้ V-Cross ด้านข้าง นี่ เวลาจะเข้ารถนี่เราสามารถสตาร์ทนอกรถได้ตัวนี้นะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในตัวรถกันนะครับ อ่า ก่อนจะดูในตัวรถเราดูมิติก่อน มิติความยาว บางทีลูกค้านี่ไปไหนมาไหนนี่มิติความยาว บางทีเราหาที่จอดรถอะไร หรือว่าลักษณะรูปร่าง body เราสมส่วนมากเลยนะ ความยาวอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ นะมิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความสูงนี่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เลยนะครับ เมตรแปดสิบเอ็ดเซนนะ ความสูงนะครับ ส่วนมิติกระบะนี่อ่าว่าใส่ของหน่อยรู้นิดนึง ส่วนมิติกระบะนี่ความลึกนี่ สี่ร้อยเก้าสิบ มิลเลยนะ นี่ สี่ร้อยเก้าสิบ มิล ใส่ของใส่อะไรได้เยอะเลย ส่วนความยาวนี่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ความกว้าง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะ อ่า เป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ อ่า ประมาณนี้ ส่วนภายใน เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ภายในจะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ แผงประตู V-Cross กุนุ่มด้วยสีน้ำตาลนะ เป็นแบบนี้เลย บางทีลูกค้าดูภายนอก รถสวนกันมากันไปกันมา แต่ภายในเราไม่เคยเห็นนะ เราก็มาดูกันว่า เออ ภายในเป็นลักษณะแบบนี้นะ สีน้ำตาลนะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะ อ่า ล่าสุดตัวใหม่ล่าสุดนะ พวงมาลัยเป็นแบบนี้นะ น้ำตาลดำนะครับ เดินด้ายสีขาว ออกสีเทาๆน้ำตาลนะ นี่ได้นะ ออกสีเทาๆน้ำตาลหน่อยนะครับ แล้วมี cruise control ด้วย มีล็อกความเร็วนะ มีระบบ เอ ซี ซี นะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะ พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ด้วย ควบคุมความเร็วตัวนี้ก็คือตามคันหน้าได้จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ นี่ตัวนี้ แล้วก็มีระบบ เอ อี บี นะครับ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เวลาเราไปใกล้อะไรที่แบบเราเบรกไม่ทันเนี่ยเขาจะเบรกให้อัตโนมัติเลยนะ ช่วยเรื่อง safe ในเรื่องความปลอดภัย และระบบ เอ เอช บี นะครับ มีปรับไฟสูงให้อัตโนมัติด้วยนะ เวลายามค่ำคืนเนี่ยรถสวนมานี่เขาสามารถปรับระดับไฟให้อัตโนมัติเลยนะ ช่วยเรื่องความปลอดภัย มีระบบ บี เอส เอ็ม นะครับ Blind Spot แจ้งเตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้างนะ นี่เรามองเห็นกระจกมองข้างปุ๊บมี blind spot ขึ้นมานี่เราก็จะไม่ต้องเปลี่ยนเลนนะนะครับ แจ้งเตือน แล้วก็จะมีระบบ เอฟ ซี ดับเบิลยู แจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า อ่า เวลาจะมีอะไรกีดขวางข้างหน้านี่เขาจะเบรกให้ ถ้าเราลืมเบรกเนี่ยเขาจะเบรกให้อัตโนมัติเลยนะครับ ช่วยเรื่องความปลอดภัย มีระบบ แอล ดี ดับเบิลยู แจ้งเตือนออกนอกเลนนะตัวนี้ มีระบบอีกระบบหนึ่งที่สำคัญก็คือระบบ แอล ซี บี เอ็ม ซี บี นะ เอ็ม ซี บี ก็คือใช้ในเรื่องการอ่าตัวนี้เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เวลาเกิดอุบัติเหตุนะเขาจะเบรกให้อัตโนมัติไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะ ระบบ เอ็ม เอส แอล ตั้งค่าความเร็วสุดด้วยตัวเอง ระบบ พี เอ็ม เอ็ม ตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาดนะ นะครับ แล้วก็มีระบบ อาร์ ซี ที เอ ระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ ระบบ Parking System ระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถนะมีหลายระบบเลยนะครับ นี่กล่องควบคุมด้านหน้านี่จะเป็นตัวควบคุมนะ กล่องนี้จะเป็นตัวควบคุมในเรื่องระบบควบคุมต่างๆ ถึง สิบสอง ระบบเลยนะครับ อีกระบบหนึ่งระบบแจ้งเตือนขณะเลี้ยวขวานะ มีรถสวนมาด้านขวาเนี่ยเขาจะเบรกให้อัตโนมัติเลยเวลาเลี้ยวขวานะ ในขณะนี้รถสวนมาเนี่ยเขาจะ stop ให้อัตโนมัติ อ่า ตรงนี้นะครับ หลังคาจะเป็นแบบนี้นะ มีไฟในเก๋งด้วยนะครับ นี่ไฟในเก๋งแบบนี้เลยนะครับ หลังคาสีดำนะ V-Cross นะครับ นี่แล้วก็จอขนาด เก้า นิ้ว แอร์ออโต้ด้วยนะ เป็นแบบ Duosonic ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะ แล้วก็มีเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้มีถึง หก สปีดเลยนะครับ สามารถสับเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วย อ่า ตัวนี้เวลาขึ้นเขาลงเขานะครับ เราสามารถที่จะสับเป็นเกียร์ธรรมดาได้เลย ที่สำคัญก็คือเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องที่เปลี่ยนเกียร์ที่มือ เราสามารถกดเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะ Paddle Shift ตรงนี้นะครับ นี่เปลี่ยนได้เลย แล้วพวงมาลัยนี่ปรับทิศทางได้ถึงสี่ทิศทางเลยนะ ขึ้นลงแล้วก็เข้าออกได้สี่ทิศทางนะครับ และสวิงแล้วแค่ หกจุดหนึ่ง เมตรเองนะครับ แคบตัวนี้ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็จะเป็นกุนุ่มด้วยนะคอนโซลหน้า แล้วก็ทางกลางมีที่ใส่ของด้วยนะครับ มีฝาปิดแล้วก็มีไฟฉุกเฉิน อ่า ตรงด้านตรงกลางด้วยนะครับ รุ่นนี้จะมีแอร์แบ็กหกใบเลยนะนะครับแอร์แบ็กหกใบ ช่วยเรื่องความปลอดภัยด้วยนะ มีกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีระบบ อี เอส เอส นะครับ เวลาเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินี่ระบบไฟฉุกเฉินติดให้อัตโนมัติไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ซ้ำซ้อน แล้วก็ตัวนี้จะเป็น push start นะ นี่กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะตัวนี้ นี่ปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะครับ push start ได้เลย สามารถอ่าเวลาสตาร์ทนี่เราไม่ต้องพะวงเรื่องกุญแจเสียบนะ กดปุ่มสตาร์ทแต่กุญแจต้องอยู่ในตัวรถนะครับ เบาะนั่งปรับไฟฟ้านะ ปรับได้ถึงแปดทิศทางเลย นี่ แต่ฝั่งผู้โดยสารฝั่งนู้นปรับไม่ได้นะ ฝั่งผู้ขับขี่ปรับได้ถึงแปดทิศทางเลยนะครับ เป็นเบาะนั่ง two-tone นะ เป็นสีดำกับสีน้ำตาลตัดกันลายนี้เลย เดินด้ายสีน้ำตาลนะ อันนี้ตอนหน้านะนะครับ มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะ เป็น four wheel นะครับ เคลื่อนสี่ล้อ เวลาเราไปท่องเที่ยวไปไหนมาไหนเนี่ยครับ หรือว่าเราใช้ถนนปกติ ถ้าฝนตกถนนลื่นเนี่ย เราสามารถใส่เกียร์อออ่าเกียร์สับมากสับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อได้เลยนะ ขับเคลื่อน ต่อขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วสูงหรือขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วต่ำได้เลย นะครับตัวนี้สามารถปรับได้อันนี้มีประโยชน์ไงเวลาเราขับเคลื่อนไปวิ่งไปถนนปกติเนี่ยแต่ฝนตกถนนลื่นเนี่ยเราสามารถโฟร์วินได้เลย ทำให้รถเนี่ยไม่ลื่นนะครับเกาะถนนได้ดีนะรู้วิ่งหยอกหนึบๆหน่อยนะครับแต่ถ้าถนนไม่ลื่นปกติเราขับเคลื่อนสองล้อความเร็วสูงปกตินะครับ จะทำให้ถนอมยางด้วยนะ นะครับยางจะมีมันจะได้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานแล้วก็ เราใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยเอาไว้เอาไว้ท่องเที่ยวไว้ขึ้นเขานะครับ เอาไว้ทางลุยอะไรนี่ดีมากๆเลยตัวนี้นะครับวิธีการใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยเราสามารถสับเปลี่ยนได้เลยความเร็วไม่เกินร้อยถ้าเป็นขับเคลื่อน สอง เอช ความเร็วสูงเป็นขับเคลื่อน สี่ เอช ความเร็วสูงนะความเร็วไม่เกินร้อยนี่ใส่ได้เลยนะ นะครับเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราสตาร์ทรถก่อนนะครับ นี่หน้าจอเป็นแบบนี้นะ นะครับ หน้าจอแบบแบบนี้เราขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วสูงตอนนี้ขับเคลื่อนสองล้อความเร็วสูงอยู่นะครับ อ่า เวลาเราจะเปลี่ยนเนี่ยความเร็วไม่เกินร้อยเนี่ยเราบิดได้เลยนะ นี่ แล้วด้านล่างนี้ก็จะมีเป็นรูปสัญลักษณ์ขับเคลื่อนสี่ล้อไฟกระพริบ ถ้าเราออกตัวเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย เขาสักพักหนึ่งเขาก็จะใส่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วสูงให้เรานะครับ ไฟก็จะไม่กระพริบนะนะครับ แต่เมื่อไหร่ต้องการที่เราจะขับเคลื่อนอ่าสี่ล้อความเร็วต่ำจาก สี่ เอช เป็น สี่ แอล นี่เราต้องหยุดรถก่อนนะ แล้วก็ผลักเกียร์มาตำแหน่ง N นี่ตำแหน่ง N นะครับ ดูหน้าจอตรงนี้ตำแหน่ง N นะ นะครับเป็นตำแหน่ง N เสร็จแล้วเราก็บิดมากดยุบก่อนนะ กดยุบเสร็จแล้วก็บิดนะ นี่ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วต่ำแล้วอันนี้ไว้สำหรับสำหรับขึ้นเขานะทางชันๆนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นเขาทางชันๆทางพิเศษเราก็ขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็ว สี่ล้อความเร็วสูงก็ได้หรือว่าขับเคลื่อนสองล้อความเร็วสูงก็ได้นะครับ อันนี้จะช่วยในเรื่องอการวิ่งนะครับที่เหมาะกับส สภาพเส้นทางที่เราต้องใช้นะนะครับ ยังไงเราเรามี งบประมาณเราก็ใช้ตัวนี้เลยก็ได้เผื่อ เราใช้งานเนี่ยเรามีอุปกรณ์หรือว่าตัวช่วยเยอะเนี่ยมันก็จะช่วยเราได้ดีนะครับดีกว่าไม่มีนะ มีดีกว่าไม่มีแต่บางครั้งเราก็ จำเป็นต้องใช้จริงๆก็มีนะครับอย่างขึ้นไต่เขาอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับเหมาะกับงานหรือว่าเราไปลุย หรือท่องเที่ยวเงี้ยดีมากเลย นะครับตรงนี้ด้านหน้านะ นะครับส่วนแอร์นี่สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะ นะครับอันนี้วิธีการใช้ก็คือถ้าเป็นตัวนี้ Duosonic เนี่ย Duo ขึ้นเนี่ยก็สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ แต่ถ้าไม่ดูโอเนี่ยก็คือเราจะปรับทีเดียวอุณหภูมิเหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ทีเดียวเลย อันนี้สับเป็นตัว P นะ นะครับ ตัวนี้ตัวนี้สามารถปรับ ให้เวลามีรถวิ่งมาใกล้ๆรถมันดังบ่อยนี่เราสามารถปิดระบบได้นะ แจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนขณะจะมีอะไรเข้ามาใกล้ๆเนี่ยบางทีเตือนนะครับ เราสามารถปิดได้ ระบบต่างๆ เราสามารถปิดได้นะ นะครับ ยังไงก็ศึกษาในคู่มืออีกทีนึง นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ใส่แว่น ตัวนี้ที่บังกระจกนี่ก็จะมีสองหน้าได้ด้วยนะ มีไฟด้วยนะครับ นี่ครบเลยนะครับ กระจกบังลมหน้านะครับ เป็นแบบ อัดซ้อนนะ เป็นกระจกนิรภัยนะครับ แล้วก็ มีระบบ ตัวนี้จะเป็นอ่า กรองรังสี ยู วี ยู วี เอ ยู วี บี ได้ด้วยนะ นะครับ กระจกตัวนี้นะครับ พิเศษเลยนะครับสำหรับตัว M นะครับ ตัวนี้แล้วก็มีเสา A นี่จะมีที่ดึงตัวขึ้นด้วยนะ นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะตัวนี้นะครับ นี่นี่ นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย แล้วก็ตัวนี้ออปชั่นจัดครบเลยนะครับ ตัวนี้หลายอย่างเลย เดี๋ยวเราไปดูตอนสองกัน ว่าตอนสองมีอะไรพิเศษบ้างเนาะตัวนี้นะครับ ว่ากว้างขนาดไหน อีซูซุนั่งแล้วจะนั่งสบายนะ ไม่อัดนะครับ ค่อนข้างจะออกแบบมาค่อนข้างกว้างนะ นี่ตัวนี้นะครับ เสาบีมีที่ดึงตัวขึ้นด้วยนะครับ แล้วเบาะนั่งมีปรับพับแยกหกสิบสี่สิบได้ด้วยนะ อ่า นี่นะครับ นี่ อันนี้มีที่เท้าแขนด้วยนะครับ ใส่แก้วน้ำได้อะไรได้นะครับ อ่า ด้านหลังมีไล่ฝ้านะครับ แบบนี้เลย ด้านหลังของเบาะคู่หน้านะครับ จะมีที่ใส่เอกสารด้วย มีแอร์ตอนสองนะ มีที่ชาร์จนะครับ แบบ Type C นะครับ ชาร์จมือถือ เป็นตัวใหม่เลยล่าสุดนะครับ หลังคามีลำโพง surround ด้วย ลำโพงมีให้ถึงแปดตัวเลย ออปชั่นจัดเต็มเลยนะ เสียงดีนะครับ ตัวนี้ ราคาค่าตัวสี่ประตู V-Cross เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้เกรด M คันนี้ราคาอยู่ที่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยูถ้าเป็น Euro Five แล้วนะ ราคาจะอยู่ที่นะครับสองล้านอ่าหนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันนะ ถ้าเป็น Euro Five นะครับ ตัวนี้ราคานี้เลย ถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน นะ นะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท ครับ สีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน อ่า ราคานี้เลยนะนะครับ ได้โฟวินหล่อๆขับไปใช้งานนะ นะครับ ยังไงข้อมูลวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดหรือไม่ครบ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เราจะทำคลิปต่อๆไปแทบทุกรุ่นเลยของ Isuzu นะครับ เราจะทำให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันไปเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ผมสมหมายนะครับจากอีซูซุกรุงเทพเซลล์สาขาศรีนครินทร์ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ติดตามดูช่วยกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ